เมื่อเรามองหารูปแบบของสิ่งมีชีวิตที่เราไม่รู้จัก เรากำลังมองไปที่ดาว ระหว่างนั้นมีโลกที่เราไม่รู้จักตั้งอยู่ไม่ไกลจากเรา ซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำ เรื่องราวที่น่าสนใจนี้เขียนโดยธรรมชาติและเก็บภาพโดยมนุษย์ ยูคาทาน แหล่งกำเนิดของอารยธรรมมายัน สถานที่ที่รอดพ้นจากการชนของอุกกาบาตขนาดใหญ่เมื่อกว่า หกสิบ ล้านปีก่อน อุกกาบาตเดียวกับที่ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ หนึ่งแสนแปดหมื่น ตารางกิโลเมตร พื้นที่ที่ใหญ่เป็นสองเท่าของประเทศไอร์แลนด์ ปราศจากทะเลสาบ แม่น้ำ หรือแม้กระทั่งลำธาร แต่ยังคงปกคลุมด้วยชีวิตพืชที่เขียวชอุ่ม แหล่งน้ำจืดเพียงแห่งเดียวของที่นี่ คือบึงที่เรียกว่าซีโนต ซึ่งเป็นทางเข้าไปยังถ้ำที่ถูกน้ำท่วมที่อาจแพร่ขยายหลายกิโลเมตร ที่ใต้ดิน ยูคาทานก็เป็นเหมือนกับสวิสชีส ซีโนตครั้งหนึ่งเคยถูกชาวมายันมองว่าเป็นประตูไปสู่ซีบาบา อาณาจักรที่น่ากลัวสู่ความตาย ทุกวันนี้มันเป็นประตูสู่สวรรค์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับนักดำน้ำ เป็นผลของคาส กระบวนการการละลายหินปูนอ่อน หินเหล่านี้ถูกจัดรูปร่างจนเป็นอย่างที่เห็นในปัจจุบัน ผ่านเวลาหลายพันปี ระหว่างช่วงยุคน้ำแข็งสุดท้าย ระดับน้ำทะเลและมหาสมุทรลดลงไปประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ทำให้น้ำระบายออกจากระบบเส้นทางใต้ดิน เป็นเวลาหลายพันปีที่มันโดนน้ำฝนทำให้มันยุบตัวลงไปและก่อตัวขึ้นอย่างน่าทึ่ง ราวกับหินย้อยลงมาจากหลังคาและหินย้อยขึ้นมาจากด้านล่าง และเสาต่างๆซึ่งเกิดเมื่อหินย้อยทั้งสองแบบมาเจอกัน ในขณะที่ว่ายน้ำผ่านซีโนตเราผ่านส่วนที่ถูกสร้างขึ้นในกระบวนการของการกัดกร่อนใต้ดิน ที่หินได้รับการล้างออกไปโดยปฏิกิริยาทางเคมี และยังมีส่วนที่ถูกสร้างโดยแรงที่ดุดันกว่านั้น ซึ่งก็คือการกัดกร่อน ที่นี่น้ำไหลมาบรรจบกันทำให้เกิดกระแสน้ำใต้น้ำเล็กๆ ซึ่งเปลี่ยนไปตามกาลเวลาไปสู่กระแสใต้น้ำที่รุนแรง และมันก็กร่อนหินไปจนทำให้มีรูปร่างเป็นเส้นทางเดินที่กว้างเหล่านี้ น้ำเจาะหินสะสมเป็นช่องที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น การทับถมของหินปูนไม่มีโอกาสจะก่อตัวที่นี่ ถ้ำคาสตั้งอยู่บนพื้นดินและการทับถมของพวกมันอ่อนไหวต่อกิจกรรมของมนุษย์ ความสมดุลของบรรยากาศที่ละเอียดอ่อนด้านในสำคัญต่อการตกผลึกและการละลายในการก่อตัวของหิน แค่เพียงเปิดถ้ำและเปลี่ยนทิศทางของอากาศหรือความชื้นอาจก่อให้เกิดความเสียหายได้นั่นเป็นเหตุผลที่ถ้ำมากมายที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเยี่ยมชม มีการจำกัดจำนวนการเข้า และบางแห่งถึงกับปิดตัวลงอย่างถาวร เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมด้านใน แต่นี่ไม่ใช่กรณีเดียวกับซีโนต สิ่งเดียวที่สามารถทำให้การก่อตัวของหินเป็นอันตราย ก็คือนักดำน้ำที่ไม่ระวังที่อาจจะชนพวกมันเข้าการดำน้ำท่ามกลางรูปแบบต่างๆใต้น้ำซึ่งคล้ายกับการออกแบบทางสถาปัตยกรรมของกอดี เป็นประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครเพื่อให้สมกับความสวยงามที่ล้นหลามนี้ เราต้องใช้ไฟที่เหมาะสม เราใช้โคมไฟสร้างขึ้นพิเศษที่มีประสิทธิภาพการส่องสว่างสูง สิ่งเดียวที่เป็นอุปสรรคก็คือแบตเตอรี่ที่หนักซึ่งอาจหนักหลายกิโลกรัมโชคดีที่ใต้น้ำน้ำหนักไม่ใช่ปัญหา ผลลัพธ์ที่เราเห็นต่อหน้าทำให้ความพยายามทั้งหมดที่ทำมาคุ้มค่า ในป่าของเม็กซิโก ทางเข้าไปสู่ซีโนตมักพรางตัวเป็นบ่อที่ไม่เด่นชัด โดยส่วนใหญ่มักจะถูกสร้างในตอนที่โลกอ่อนแอโดยฝนกรดและการร่วงหล่นของกิ่งไม้ จนเปิดทางสู่อุโมงค์ใต้ดิน นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมีลำต้นและกิ่งของต้นไม้ที่ด้านล่าง นักวิทยาศาสตร์ประเมินว่าในขณะนี้มีซีโนต หกพัน แห่งในยูคาทาน จนถึงตอนนี้เราได้สำรวจแค่เพียงส่วนน้อย ในระหว่างการเดินทาง นักสำรวจถ้ำค้นพบหินก้อนใหม่ การค้นพบดังกล่าวคือระฆังนรก ไม่มีใครรู้ว่าหินย้อยกลวงเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร หนึ่งในสมมุติฐานก็คือกระแสลมที่ครั้งหนึ่งเคยพัดอยู่ในถ้ำเหล่านี้ ลมแปรเปลี่ยนการทับถม ซึ่งหลังจากผ่านไประยะเวลาหนึ่ง ก็เปลี่ยนเป็นระฆังนรกทรงกลวง แต่ยังไม่มีใครรู้ความเป็นมาอย่างแท้จริง ธรรมชาติยังคงเก็บความลับของมันไว้ ส่วนหนึ่งของถ้ำในยูคาทานค่อนข้างง่ายที่จะสำรวจ ทางเข้ามีแสงส่องถึง อากาศเป็นใจ และน้ำค่อนข้างใสสะอาด ในบางซีโนตหลังคาถล่มลงมาหลายแห่ง ซึ่งทำให้สามารถดำน้ำโดยได้รับแสงอาทิตย์เต็มที่ มันทำให้เรารู้สึกปลอดภัย และยังสร้างแสงที่น่าตื่นเต้นชวนมอง นี่ดูเหมือนจะเป็นวัดโบราณที่อยู่ภายใต้แสงและเงา น้ำใสสะอาดมาก ไม่มีแพลงก์ตอน ไม่ถูกรบกวนโดยคลื่นและกระแสน้ำ มันทำให้เรารู้สึกเหมือนเดินทางผ่านอวกาศ อย่างไรก็ตาม ถ้ำใต้น้ำส่วนใหญ่ต้องใช้ความชำนาญในการดำน้ำอย่างสูงเพื่อที่เข้าเยี่ยมชม มันเปิดให้แต่เพียงคนที่ถูกเลือกไม่กี่คน การสำรวจเป็นไปอย่างยากลำบาก เพราะตำแหน่งของพวกมันมักจะกว้างใหญ่และลึก ข้างในมีความมืดมิด การดำน้ำต้องการการเตรียมพร้อมที่ดี เช่นแสงที่ดี การทำเครื่องหมายทาง และที่สำคัญที่สุด ความอดทนต่อความเครียด สำหรับคนที่ก้าวข้ามความอ่อนแอของพวกเขา และฝึกเทคนิคในการดำน้ำในถ้ำจนชำนาญ มีที่ที่จะทำให้ลืมไม่ลงรอพวกเขาอยู่ ที่มาพร้อมกับความคุ้มค่าของการสำรวจที่แท้จริง มันเป็นประตูสู่หนึ่งในความพิศวง นักดำน้ำเข้าไปยังรอยแยก ติดตั้งถังอากาศมากมาย แต่ละอันมีก๊าซที่จำเป็นในการดำน้ำที่ลึกและยาวนาน ที่นี่ความปลอดภัยต้องมาก่อน ความผิดพลาดใดๆอาจทำให้ถึงตาย นั่นเป็นเหตุผลที่ความเชื่อใจและความรับผิดชอบมีบทบาทสำคัญ ทันใดนั้นน้ำก็ขุ่น ภาพเลือนหายไป และเราแทบจะมองไม่เห็นนักดำน้ำที่อยู่ข้างหน้าเรา มันคือฮาโลคลาย ชั้นของน้ำที่มีความเค็มต่างกันที่เกิดขึ้นชั่วคราว เมื่อเราผ่านมันไป ทัศนวิสัยก็กลับมาดีเยี่ยมเหมือนเดิม การสำรวจถ้ำใต้น้ำเป็นการรุกรานน้อยกว่าการสำรวจทางเดินที่แห้ง ในอุโมงค์ที่แคบและต่ำ งานของนักดำน้ำง่ายกว่าเสมอ การว่ายน้ำและการค้นหาเส้นทาง ท่าทางจะยากน้อยกว่าเช่นกัน เราสามารถสำรวจถ้ำที่สูงแค่ไหนก็ได้ ถ้ามีพื้นที่เพียงพอ แต่ถ้าถ้ำนี้แห้งนักสำรวจถ้ำจะมาถึงจุดนี้ได้ด้วยการปีนเท่านั้น ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น เมื่อเรามาถึงรอยแยกที่แคบ การผ่านมันไปค่อนข้างท้าทาย นักดำน้ำมักต้องถอดอุปกรณ์ออก ดันมันผ่านไป และเบียดตัวเข้าไป มันต้องใช้ประสบการณ์และความเข้มแข็งทางจิตใจอย่างมาก และนักดำน้ำต้องมีร่างกายที่สมบูรณ์ ที่ด้านล่างของถ้ำนี้ เราสามารถเห็นวิธีที่ระดับน้ำเปลี่ยนผ่านหลายระยะเวลาที่ต่างกันของยุคน้ำแข็ง นี่คือวิธีที่ปรากฏการณ์ Double Bottom ถูกสร้างขึ้น ชั้นบางๆของการทับถมปกคลุมรางน้ำที่เต็มไปด้วยน้ำแข็ง การก่อตัวของถ้ำอาจมีหลายรูปร่างขึ้นอยู่กับสถานที่ที่มันก่อตัวขึ้น ที่นี่เรามีโอกาสที่จะได้เห็นหินงอกใหญ่ทรงกลม ม่านและสิ่งที่แขวนอยู่ที่ถูกขึ้นรูปอย่างงดงาม และหินย้อยที่กลายเป็นหินในหลายระยะของการก่อตัว จากเส้นเล็กๆจนถึงพวกที่มีรูปร่างใหญ่กว่า กำแพงและพื้นถูกปกคลุมด้วยเปลือกซึ่งเป็นรูปแบบการทับถมที่หนา วิวที่แตกต่างจากที่อื่นอย่างสิ้นเชิงเหล่านี้คือแคลเซียมเคลือบพืชที่ครอบคลุมหินย้อยที่ถูกทิ้งไว้ที่นี่เป็นพันๆปีโดยถูกแช่แข็งเป็นรูปร่างโดยน้ำ แต่ละถ้ำไม่เหมือนใครและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เราพบสิ่งใหม่ๆเสมอหรือพบเห็นบางอย่างที่พิเศษ เรารู้ว่าเราได้สำรวจไปไม่ถึงเศษเสี้ยวของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสถาปัตยกรรมโดยธรรมชาติ ที่เป็นอัญมณีใต้น้ำที่ส่วนใหญ่ยังคงรอที่จะถูกค้นพบ โลกที่ซ่อนอยู่ในความมืดจะไม่มีทางหยุดที่จะทำให้เราอัศจรรย์ใจได้ตลอดเวลา